นี้ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kant Utsahaphan รหัสห้าสามศูนย์สองหนึ่งศูนย์สี่ห้าหก
ขอบคุณท่านรองกตัญญูรองชัย ชัยโย วันนี้ที่ได้โอกาส
วันนี้ก็มาปฏิบัติ การการสังเกตการสอบนะคะ
ได้มาคุยกับนักเรียนวันนี้นะครับ
ก็คือโดย
ต้องขอบคุณคณะครูทุกทุกท่าน
ปฏิบัติงานคุมแถวนะคะ ในช่วงตอนเช้าค่ะ
ที่วันนี้
เตรียมพนมมือสวดมนต์ เพื่อให้มีสมาธิในการสวดมนต์
ปริญญาบัตร จากสมเด็จพระเทพเมื่อวานนี้เองนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาพบกับน้องๆนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในด้านความมานะ พยายามความมุ่งมั่น จนพี่เขาประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คือคุณพี่ พี่ชนกพิมพ์จันทร์คำซึ่งเป็นรุ่นพี่ของเรา จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนพุทธิโสพล แล้วก็ไปเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็สอบเข้าเรียนต่อที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
ชื่อปุ๊กปิ๊บนะจบ เข้าจบโรงเรียนพุทธิโสมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะ แล้วก็พี่อย่าอย่าอย่าบวกอายุพี่นะ แล้วก็ไปเรียนต่อมัธยมที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆเนาะ ใครใครมีใครในนี้อยากเป็นหมอฟันบ้างเอ่ย โอ้โห เยอะมากเลย พี่เชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยจะมีน้องๆในนี้เนาะแต่จบมาแล้วก็เป็นหมอฟันเหมือนพี่เนาะก็ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ ขยันเนาะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ โอเคค่ะ
อ่าต่อไปป สี่ ป สี่ป สี่ยกมือน้องๆยกยกมือละพี่จะต้องพิมพ์ น้องๆป สี่ยกมือละ
จึงมนตามแถว แถวตรง